สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อเล็กลีเจนลบ
สองคนสองคน
อเล็กลีเจนออฟล็อกเอาเลย เอาเร็วเลยเลย ตอนนี้ผมกำลังมาล่าเขานะครับ SerVer Original ครับ
สามคนสามคนสามคน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ไหนวะ ต้อม
ยังไม่เห็นเลย
บอกหน่อยยังไม่เห็นเลย
ไหนไหนไหนอยู่ตรงไหนกันตอนเนี้ย
ตายดิวิ่งมาทางถนนแล้วเห็นไหมเสื้อแดงๆอ่ะ
เนี่ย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 เห็นไหม
ไหนไหน
เข้าเลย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 
เขาดิเขาดิ เฮ้ยเห็นแล้ว นี่ล่วงก่อน
ตายโลตายหนึ่ง
เออตายสองโอ้โห
ตายสองอีกคนนึงอีกคนนึง
ใครยิงวะ
อีกคนนึง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เข้ามาเลยใครมาเข้ามาเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมเห็นสามอ่ะตอนแรกอ่ะ
เห็นสามเหรอ
เก็บของดูของเลย
โอ้โหใครวะ ไปขอดูของ
มันล็อกอ่ะ
รอ2 นาที
เดี๋ยวมีอีกคนนึงอ่ะผมเห็นสามอ่ะหมาเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
ไหนไหนไหน ไหน
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
อยู่ไหนวะ
ลาบ
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ต้อมมองเห็นได้ไงวะกูอ๋ออยู่โขดหิน มาไง ฝากบอกแอดมินด้วยนะครับมันมากครับ
ซุ่มอยู่แถวนี้เลย
มีใครร่วมมาต้อง
โอ้โห
แล้วก็อีกคนหนึ่งแฟง
เดี๋ยวรอเก็บของรอเก็บของ
หาเพื่อนได้ แล้วเดี๋ยวมันมาอีกแน่แหละ ซุ่มดีๆบังเกอร์บังเกอร์ค้ามายัง
ขับมาแล้วขับมาแล้วเดี๋ยวโยนให้ เฮ้ยแล้วศพเก่าอยู่ตรงไหนวะ
ตรงเนี้ยเก็บของไม่ได้เลย
เออเฝ้าไว้เฝ้าไว้
เดี๋ยวต้องรอต้องรอ
อ่ะต้อมมาเอานี่
มันจะมีของเหรอ
มันจะมีของต้อม
ฮะ
บังเกอร์
ไหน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 ไม้ผมมาหนึ่ง
นี่ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
อยู่ไหนเนาะ
นี่ ข้างบนเขานี่
แกอยู่ไหน นะ
เอางี้เดี๋ยวลงไปให้ ต้อม
นี่ไง
โอเคโอเค
ระวังคนด้วยระวังคนด้วย
กูกำลังหลอนอยู่เลยตอนเนี้ย อ่ะสองอันไป
พอละพอละพอละ
แฟงอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
เดี๋ยวมันมา
แฟงอ่ะแฟงกำแพงไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรบังเกอร์อ่ะ
เดี๋ยวมันมาอีกแน่เลย
ผมค้ามาเมื่อกี้
อัดได้อัดอยู่ปะ
อัดอยู่อัดอยู่ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะหาล่ากันนะครับ
เดี๋ยวผมว่ามันมาอีก
กระสุนพี่ไม่ค่อยมีแล้วว่ะ
นั่งไงนะใครอ่ะ
ผมตอน ไหนไหนไหน
ไหนแฟงบอกทิศทางเลยดิ
นั่งไงนั่งอ่ะ
เอาไอ้นี่ไง
โอเคเก็บละเก็บละ
โอ้ย เก็บไปแล้วโอ้โหมั่ง สุดจริงๆมันจะมาเอาของ
โคตรเถื่อน
เฮ้ยแล้วของกระเป๋ามันเปิดได้ยัง2 นาทีอะประมาณ2 นาที
ยังไม่ได้เลย
2 นาทีเราเฝ้าอยู่เนี่ยแหละ
มัน ยังกล้ามาอีกเนาะเฝ้าเลยเฝ้าเลย
เฝ้าเลยเฝ้าเลย
มันยังกล้ามาอีกเนาะ
ไปไป
ตาย
เฮ้ยเราทำบังเกอร์อยู่ตรงหินก่อนแป๊บนึง ไม่ใช่ว่าบ้านมันอยู่แถวนู้นไม่ใช่มันต้อง
ยังไม่ได้
random ไปเกิดหรือไม่มันก็ต้องเกิดบ้านก่อน
มันเลยได้ไม่เกิดอะไรคนที่มึงแตก
ใช่ใช่ มันนะมันนะ โคตรมันเลยเดี๋ยวผม
รู้สึกเหลือสามนะ
สามนัด
โดนไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในแม็กอีก
สร้างกำแพงก่อน
รอเลยรอเลย
สร้างกำแพงผมหมดแล้วนะผมมีคนละ2 อันตอนเนี้ย รอเลยรอเลย เปิดเลเซอร์เลยแม่งอย่างเงี้ย
กระเป๋ายังเปิดไม่ได้เลย
ตอนแรกไม่เปิดโอ้โห
ข้าวรัว
มันนะครับมันครับเซิร์ฟ Original ครับ ก็ ฝากบอกแอดมินหน่อยครับขอเองนึง AirDrop ครับ AirDrop บ่อยๆหน่อยครับ กับ เมื่อวานนี้แอดมินใจดีมากครับแจกชุด Kevlar ครับผม โอ้โหทั้งตัวแล้วก็แจกบ้านหลายหลังเลยอ่ะไม่ใช่แจกไม้ไม่ทำบ้านอ่ะทำได้หลายหลังเลยอ่ะโอ้โหผม ชอบมากครับ
ผมว่ามันไม่กล้ามาแหละ
ทำไมยังเปิดกระเป๋าไม่ได้เนาะแต่แอดมินบอกผมว่า120วิครับ ถึงจะเปิดกระเป๋าได้กระเป๋าคนอื่น
2 นาที
แต่ตอนนี้ก็น่าจะเลย2 นาทีแล้วทำไมเปิดไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมว่าผมยังไงผมก็ต้องมาเก็บอยู่ดี ทางนั้นผมก็ขอพักรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ่ายสั้นนะ